ฮัลโหลเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู FaRaDise ผ่านไป1อาทิตย์แล้วกับทรงผมใหม่ของผม และตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะมาบอกข้อดีและข้อเสียของการตัดผมทรงนี้กัน เพื่อที่สำหรับใคร หรือไอเสือคนไหนที่กำลังคิดว่าเฮ้ยอยากจะตัดผมทรงนี้อยู่ หรืออยากจะลองอะไรใหม่ๆ อยากจะออกจาก comfort zone ของตัวเองดู จะได้เป็นประโยชน์ และหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วมาเริ่มกันที่ด้านดีๆกันก่อน ข้อดีข้อแรกเลย มันง่ายด้วยการที่คุณมีผมสั้นเนี่ยมันง่ายและมันก็เร็วมากๆเลย และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณจะตัดสั้นแบบผมหรือสั้นกว่าผมเนี่ยมันง่ายมากๆเลย คุณไม่จำเป็นจะต้องเซ็ตผมอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดว่าทรงผมของคุณมันยาวกว่าของผมสักหน่อยนึงเหลือจะเป็นทรงแบบ crew cut เนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์สักเล็กน้อย แต่ซึ่งทรงผมทรงนั้นผมก็เคยตัดมาแล้วก่อนหน้านี้ และผมก็การันตีได้เลยว่ามันง่ายมากๆที่จะเซ็ตคือแบบตื่นเช้ามาปุ๊บ คุณอาจจะล้างผมไดร์ผมให้แห้งสักนิดนึง ซึ่งมันเร็วมากๆเลย ไม่เกินแบบ 2 นาทีก็แห้งแล้ว แล้วคุณก็ใช้ clay หรือว่าใช้ paste หรือใช้ครีม ลงถูถูถูนิดๆหน่อยๆ คุณก็สามารถที่จะออกจากบ้านไปได้แล้ว และนอกจากการที่มันเซ็ตง่ายเพราะคุณไม่ต้องเซ็ตแล้วเนี่ย คุณยังดูแลมันได้ง่ายอีกด้วย ข้อที่ 2 ต่อเนื่องมาจากข้อที่แล้ว คุณใช้ผลิตภัณฑ์น้อยลง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทไหน ไม่ว่าจะเป็นแบบผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผม แชมพู conditioner มาส์กผม หรือแบบผลิตภัณฑ์บำรุงผมเนี่ย คุณใช้น้อยมากๆเลย นั่นหมายความว่าคุณจะช่วย save ตังค์ในกระเป๋าของคุณ และนอกจากนั้น save ทรัพยากรโลกได้อีกด้วย ข้อที่ 3 มันโชว์โครงหน้าของคุณ ตอนที่เรามีผมยาวเนี่ย บางครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปหาช่าง ไม่ได้ไปตัดสักแบบ เดือนหนึ่งเดือนครึ่ง2 เดือนเนี่ยเอาละผมมันก็เริ่มที่จะยาวและมันสามารถที่จะทำให้โครงหน้าของคุณเนี่ยดูเปลี่ยนไปได้ อย่างเช่นแบบผมด้านบนอย่างเงี้ยผมด้านหน้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันยาวแล้วมันยาวเกินไปแล้วคุณไม่เซ็ตเนี่ยแล้วมันตกลงมา มันก็จะปิดบังใบหน้าของคุณ แล้วผมด้านข้างเนี่ยอันนี้คือเจ้าปัญหาเลย เพราะเวลาที่มันยาวเนี่ยมันจะทำให้ใบหน้าของคุณดูกลมมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีหน้ากลมอยู่แล้ว มันก็จะยิ่งกลมเข้าไปอีก หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีหน้าวงรีมันก็จะทำให้หน้าคุณดูกลม แต่เวลาที่ผมเราสั้นแบบเนี้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงแบบเนี้ย มันจะโชว์โครงหน้าของเราออกไปอย่างชัดเจน เพราะมันไม่มีอะไรที่จะหลอกสายตาคุณได้อีกแล้วอ่ะ ข้อที่ 4 มันให้ความ refresh หรืออะไรใหม่ๆกับคุณ คือเวลาที่เราทำอะไรไป บ่อยๆ สักพักหนึ่งหรือว่านานๆเนี่ยมันจะเกิด comfort zone แล้วการที่คุณตัดผมสั้นเนี่ยมันก็จะให้อะไรใหม่ๆกับคุณ ได้เห็นตัวเองในแบบใหม่ๆ และมันทำให้คนรอบๆข้างคุณเนี่ยเห็นคุณในแบบใหม่ๆ นอกจากนั้นในเรื่องของความคิดและจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยอะคือแบบคุณรู้ดีทุกครั้งที่ผู้ชายเราเวลาที่เราไปตัดผม มันจะมีบางสิ่งบางอย่างในวันนั้น ที่ทำให้เรารู้สึกพิเศษ ที่ทำให้รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น รู้สึกดีมากขึ้น รู้สึกเท่มากขึ้น นั่นแหละสำหรับใครที่ตอนนี้แบบรู้สึกเบื่อๆกับทรงผมเดิมๆ ลองทรงผมใหม่ๆ ลองในอีกฝั่งหนึ่งในอีกแบบหนึ่งที่คุณไม่เคยลอง เชื่อผมเถอะมันให้อะไรใหม่ ๆ กับคุณ ข้อที่ 5 คุณไม่มีทางมี bad hair day คือมันเป็นไปไม่ได้เลย มันเป็นไปไม่ได้เลยผมคุณสั้นเกินกว่าที่จะมีแบบวันที่ทรงผมแย่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกังวลว่าเฮ้ยวันนี้ทรงผมคุณจะแย่หรือเปล่าว่ามันจะเซ็ตดีหรือเปล่าว่ามันจะดูดีหรือเปล่าวะ เลิกกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย ทุกๆวันถ้าเกิดคุณตัดออกมาแล้วดูดี มันจะดูดีแบบนี้ทุกๆวัน นะ เป็นไงล่ะ แล้วข้อที่ 6 มันทำให้คุณดูมีความดิบ ดูมีความเป็นผู้ชายมากยิ่งขึ้น คือทรงผมเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะมากำหนดว่าเฮ้ยคุณจะเป็นคนดูแบบมีความเป็นผู้ชายหรือมีความดิบมากน้อยแค่ไหน แต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันอะคือถ้าเกิดย้อนกลับไปตอนที่ผมตัดผมทรงควิฟทรงที่มันแบบยาวๆสักหน่อยนึงเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองตอนนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับแบบแนวแบบ pretty boy แนวแบบว่า ผู้ชายแบบสำอางสำอางเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเหมาะกับสไตล์ของคุณเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ และเหมาะกับตัวคุณมากน้อยแค่ไหน ทีนี้มาถึงข้อเสียกันบ้าง
I was born in the
จริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากจะเรียกว่ามันข้อเสียหรอก เพราะข้อเสียของผมมันอาจจะเป็นข้อดีของใครบางคนก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องกังวลสักนิดนึงอ่ะคุณต้องรับรู้อ่ะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแบบว่าเฮ้ยตัดไปแล้ว แล้วคุณเจอกับปัญหาตรงนี้ แล้วคุณจะมานั่งเสียใจภายหลัง ข้อเสียข้อแรกเลยก็คือ ต้องไปเจอช่างบ่อยๆ หรือต้องไปตัดผมบ่อยขึ้น ตอนนี้คุณอาจจะแบบเฮ้ยอะไรวะฟีฟ่าผมมึงก็สั้นมึงจะไปตัดผมบ่อยทำไมเนี่ย คือ ถ้าเกิดว่าคุณมีช่างที่ดี ช่างที่เข้าใจคุณ ช่างที่ คุยกับคุณแล้วแบบถูกคอเหมือนกับที่ผมมีเนี่ย มันก็โอเคที่คุณจะไปหาบ่อยๆ มันเป็นสิ่งที่คุณอยากที่จะทำเพราะในฐานะผู้ชายเรารู้อยู่แล้วเวลาที่เรามีช่างประจำเนี่ย มันเป็น เหมือนกับการที่เราได้ไปเข้าสมาคมหนึ่งเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหรือว่าช่างที่คุณตัดคุณไม่ค่อยชอบเขา แต่เขาตัดดีคุณก็ต้องไปเนี่ย มันก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณได้ แต่นั่นแหละกลับมาเรื่องที่แบบเฮ้ยคุณต้องไปตัดบ่อย คือใช่สกินเฮดเนี่ยกว่ามันจะยาวมันก็ยาวช้ากว่าคนอื่นๆ ถูกไหมแต่ แต่และเป็นแต่ตัวใหญ่มากๆถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันดูดีอยู่เสมออยากจะให้มันดูเท่ดูเรียบร้อยอยู่เสมอเนี่ยคุณต้องทำคุณต้องไปบ่อยๆคุณต้องตัดมันบ่อยๆเพราะถ้าเกิดว่าคุณสังเกตทุกๆคนที่ตัดผมทรงนี้แล้วคุณมองว่าเฮ้ยเขาดูดีดูเท่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยนั่นไม่ได้หมายความว่านานๆครับทีเขาไปตัดแล้วผมเขายาวช้าไม่นั่นหมายความว่าเขาไปตัดบ่อยกว่าคนอื่นๆคิดเสมือนกับว่าคุณเห็นหญ้าเวลาหญ้าตัดใหม่ๆพอมันยาวขึ้นมาสักเซนหนึ่งคุณจะเห็นได้ชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าหญ้านั้นเนี่ยมันยาวสัก20เซนแล้วมันจะยาวไป25 30เนี่ยคุณก็ไม่ได้ค่อยเห็นความแตกต่างมันมากมายถูกไหมมันก็เหมือนกับทรงผมทรงนี้ซึ่งมันก็แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่ทรงด้วยแต่โดยปกติคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณทุกๆ2อาทิตย์ข้อที่2มันโชว์ความไม่ perfect ได้ง่ายขึ้น คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของหนังศีรษะ คือวันก่อนเนี่ยผมนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วมีคนหนึ่งเขาบอกเฮ้ยเขาตัดผมทรงนี้เพราะเขาเป็นโรคสะเก็ดเงินอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของหนังศีรษะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่คุณตัดผมสั้นมันจะเห็นได้ชัดเจนกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องตัดคุณก็ต้องตัดอยู่ดีคุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อย่าไปคิดมันมากมายคือเอาไว้คุณรักษาเสร็จและเดี๋ยวคุณก็จะหายแล้วคุณก็จะเท่เหมือนเดิมแล้วข้อที่3มันทำให้คุณดูเด็กลงจริงๆอย่างที่ผมบอกไปข้อดีข้อเสียมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะมองยังไงข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ผมหมายถึงว่าสำหรับบางคนที่แบบว่าเฮ้ยเราทำงานแล้วแล้วเราอาจจะต้องการลุคที่มันดูมีแบบเป็นผู้นำได้หรือว่าต้องบริหารคนต้องควบคุมคนให้เขาเชื่อฟังเนี่ย บางทีการตัดผมทรงนี้เวลาที่คุณดูเด็กมันอาจจะ discredit ของคุณก็ได้มันอาจจะลดเครดิตของคุณลงก็ได้นอกจากนี้บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้คนอื่นมองคุณผิดไปก็ได้คืองี้ ในประเทศของเราเนี่ยการตัดผมสกินเฮดเป็นเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่คนโดนตัดเนี่ยไม่ได้เลือกหรือว่าไม่ได้ตั้งใจให้ตัดผมทรงนั้นน่ะเช่นแบบเฮ้ยนักเรียนเวลาผมยาวแล้วครูก็ไถตำรวจหรือนักเรียนรอดอ ต้องตัดเพราะว่ามันตามเกณฑ์หรือแม้กระทั่งนักโทษเวลาที่จะเข้าคุกเนี่ยเขาก็จะต้องตัดผมสกินเฮดก่อนมันก็อาจจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยมองเราผิดไปก็ได้บางคนเนี่ยเขาก็มีลุคมีแบบ ภาพลักษณ์ที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมคนอื่นว่าเฮ้ยมึงต้องมองกูแบบนี้อย่างเดียวมันก็อยู่ที่ภาพลักษณ์ของเราด้วยวิธีการ interact กับคนอื่นของเราด้วยอย่าไปคิดมากเนาะมันอยู่ที่ตัวเราด้วยแหละว่าเราจะทำตัวยังไงถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนดีแล้วทำสิ่งที่ดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง <coughs> ข้อเสียที่ 4 ความไม่มั่นใจคือทรงผมทรงเนี้ยมันต้องการความมั่นใจเพราะใบหน้าและโครงหน้าของคุณเนี่ยได้เปิดสู่สาธารณชนเปิดสู่โลกใบนี้อย่างชัดเจนโดยที่ไม่มีอะไรมาบดบังอีกต่อไปแล้วคือถึงแม้ว่าทรงผมทรงนี้มันสามารถที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับผมได้และผมมั่นใจว่ามันก็สามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับคนอื่นๆแต่ในอีกทางหนึ่งมันก็สามารถที่จะ ลดความมั่นใจได้เหมือนกัน บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งไปมันไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ เช่นแบบสมมติเราเขินเราอายเราคิดอะไรไม่ค่อยออก ส่วนใหญ่จะทำอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเฮ้ยเสยผมจัดแต่งทรงผม แต่ทันใดนั้นผมก็มานึกออกว่าเฮ้ย กูไม่มีผมไม่เสยแล้วนี่หว่ากูไม่มีผมไม่เสร็จแล้วนี่หว่าแล้วกูจะทำอะไรวะแล้วมันยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นเนี่ยดูแปลกดูหนักเข้าไปเดอะกว่าเดิมอ่ะยิ่งถ้าเกิดแบบเขินอยู่แล้ว แล้วเราไปลูบผมทั้งนั้นที่เราไม่มีผมเนี่ยมันยิ่งทำให้คนอื่นเนี่ยสังเกตเราได้อย่างชัดเจนว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันเริ่มเขินมันเริ่มอายแล้วนะข้อเสียที่ 5 เห็นหนังศีรษะได้ชัดเจน คือผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้คุณเห็นหนังศีรษะของผมได้ชัดเจนหรือเปล่า แต่ด้วยความที่หนังศีรษะของเราเนี่ยมันไม่ได้โดนแสงแดดมันไม่ได้ โดนแดดแล้วปรับสีผิวของมันไปตามแบบผิวหนังส่วนอื่นๆในร่างกายของคุณไม่ว่าจะเป็นแขนไม่ว่าจะเป็นใบหน้าไม่ว่าจะเป็นขาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นส่วนที่โดนปกคลุมด้วยขนตลอดเวลาและถ้าเกิดว่านี่เป็น ครั้งแรกของคุณเหมือนกับครั้งแรกของผมเนี่ยมันก็จะยิ่งขาวกว่าคนปกติทั่วไปที่เขาเคยตัดมาก่อนและตอนนี้มันก็สามารถเรียกว่าเป็นหนึ่งปัญหาของผมก็ได้เหมือนแบบ งานของผมคือต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรถ่ายรูปอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วเวลาที่ถ่ายเนี่ยมันจะสะท้อนแสงเห็นไหมผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ insert คลิปให้มันเห็นได้ชัดเจนสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ยังกังวลอยู่และยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเชื่อผมเถอะมันไม่ได้แย่ที่คุณคิดแล้วผมสนับสนุนเลยผู้ชายทุกๆคนถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยตัดแบบนี้มาก่อนในชีวิตลองดูสักครั้งนึงในชีวิตลองให้รู้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงบ้างวะถ้ามันไม่ดีแล้วไงเดี๋ยวมันก็ยาวขึ้นมาใหม่นั่นแหละคือความสนุกของผมและเป็นไงบ้างชอบหรือไม่ชอบทรงผมใหม่ของผมบ้างคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับและถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกคอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Bye.
Like so. Indeed. Brooklyn, Brooklyn, BK all day, BK all day. We go hard.